ศรชลภาค3ค่ะก็ได้มีการร่วมกิจกรรมวันทะเลโลกประจำปี 2568 ที่ศูนย์อนุรักษ์อุทยานใต้ทะเลจุฬาภรณ์จังหวัดพังงาค่ะ พลเรือโทสุวัสดิ์ดอนสกุลค่ะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค3นะคะหรือว่าผอ.ศรชลภาค3ค่ะได้มอบหมายให้นาวาเอกสุรชัยอุดมสุขรองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดพังงาเข้าร่วมกิจกรรมวันทะเลโลกประจำปี 2568 ที่ศูนย์อนุรักษ์อุทยานใต้ทะเลจุฬาภรณ์ตำบลลำแก่นอำเภอไทยเมืองจังหวัดพังงาโดยมีนายโกสิทธิ์นินรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 6 เป็นประธานเปิดงานและการมีสื่อมวลชนค่ะมีผู้ร่วมงานเดินทางมาเข้าร่วมกิจกรรมกันหน้าแน่นเลยนะคะมีการเยี่ยมชมนิทรรศการชมวิดีทัศน์รวมไปถึงมีการแสดงในพิธีเปิดงานวันทะเลโลกกันด้วยค่ะ
ครับนายไพรัตน์ข้อไปครับนายไพรัตน์เพชรย้วนครับผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาในฐานะประธานนะครับได้มอบประมาณสนับสนุนชุมชนชายฝั่งจังหวัดพังงาจำนวน72ชุมชนพร้อมทั้งมอบชุดอุปกรณ์เก็บขยะจำนวน5ชุดนะครับเพื่อใช้ในการดูแลรักษาชายฝั่งและทะเลนะครับสำหรับกิจกรรมประกอบโดยการปลูกต้นไม้บริเวณชายหาดนะครับเพื่อฟื้นฟูระบบนิเวศชายฝั่งการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำการปล่อยเต่าทะเลกลับคืนสู่ธรรมชาติก็เพื่อส่งเสริมนะครับความอุดมสมบูรณ์ของทะเลไทยครับและการเก็บขยะชายหาดและก็พายเรือเก็บขยะในทะเลเพื่อรักษาความสะอาดและการลดผลกระทบนะครับจากขยะทะเลซึ่งขยะที่เก็บได้ผมมาที่ทุดนะครับได้แก่ขวดพลาสติกนะครับขวดแก้ว
ค่ะ อืม
อ้วนขยะทั่วไป รวมชั่งน้ำหนักประมาณ155โลนะครับพร้อมบันทึกข้อมูลลงระบบ
อืม
ICC เพื่อคำนวณปริมาณขยะแต่ละประเภทก่อนจะนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี
ค่ะ
ทางนี้นะครับกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทะเลไทยนะครับสร้างจิตสำนึกในการรักษาทรัพยากรทางทะเลและกระจายคว้างตลอดจนการสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนนะครับและประชาชนในการดูแลรักษาทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืนนะครับนะ